แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ฮะ นี่เขาคือจอมยุทธโปรจิวหลานจากเมืองหิมะงั้นเหรอ ฮะ โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกัน ว้าว เป็นอาจารย์ที่หล่อมากเลย จูบที่ดูดดื่มนั้นไม่นับเพียงแค่ดูดซับพลังทางวิญญาณจากผู้อื่น แค่นั้นเอง ข้าต้องรีบไปก่อนที่เขาจะเห็นข้าเร็วเข้า คุณหนูเสี่ยวเอ๋อ นั่นเจ้าจะไปไหนล่ะ ฮะ นี่เขาสายตาดีขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเขาต้องการแก้แค้นข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น เย่เสี่ยวเอ๋ออีกแล้ว คุณชายซันไปรู้จักกับเธอได้ยังไง มันต้องเป็นแผนการของเธอแน่ๆ เธอไม่มีอะไรที่คู่ควรกับองค์ชายเลยสักอย่าง พอดีข้าปวดท้องนะ ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะ พอดีข้ามีความรู้ทางการแพทย์อยู่บ้าง ขึ้นมานี่สิ ข้าจะช่วยตรวจดูให้ เสี่ยวชิง เอาหนังสือวิชาดาบมาให้ทุกคนดู ได้ค่ะ ฟึบ วันนี้คุณชายของเราเอาหนังสือเคล็ดลับวิชาดาบมาให้ดู หากใครสามารถเข้าใจวิชาดาบในหนังสือนี้ได้ภายใน7 วัน คุณชายจะสอนเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว ว้าว จริงเหรอ คนโกงที่ทำให้ผู้คนสนใจเรื่องอื่นนี่ยอดเยี่ยมมาก โอกาสที่หายากเช่นนี้ ที่จะเรียนกับคุณชายซานตัวต่อตัวนั้นหาได้ยากมาก เชิญนั่งสิ ยื่นมือออกมา ข้าจะตรวจชีพจรให้เจ้า ข้าจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี ร่างกายของคุณหนูเสียวดีมาก และพลังทางวิญญาณก็ดีขึ้นมากเช่นกัน มาถึงขั้นที่2และ5ขั้นตอนแล้ว ดูเหมือนว่าพลังทางวิญญาณที่พรากไปจากข้าจะช่วยเจ้าได้มากทีเดียวนะ <laughs> ข้าจะอธิบายยังไงดีนะ นี่ท่านล้อข้าเล่นใช่หรือเปล่า ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีใครสามารถรับพลังทางวิญญาณจากผู้อื่นได้ด้วย ดูเหมือนว่าเจ้าจะจำไม่ได้ใช่ไหม คุณหนูเสียว เอ๊ะ หรือว่าเจ้าต้องการให้ข้าช่วยฟื้นความจำก่อนหน้านี้ให้เจ้าด้วยไหมล่ะ นั่นมันหายนะชัดๆ หลังจากที่เจ้าจูบข้า พลังทางวิญญาณส่วนหนึ่งของข้ามันก็หายไป ตอนนี้พลังทางวิญญาณของเจ้าเพิ่มขึ้นมามาก ถ้าเจ้าไม่ได้เอาพลังทางวิญญาณของข้าไปเป็นของเจ้า งั้นเรามาพิสูจน์ความจริงกันไหมล่ะ นี่เขาจะทำจริงๆงั้นเหรอ ไม่มีทาง ข้าจะต้องหยุดเขา อย่าเข้ามานะ ปึก โอ้ย คุณหนูเสียวกลัวอะไรงั้นเหรอ เจ้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ที่ริมทะเลสาบจำไม่ได้เหรอ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ หลังจากที่ข้าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ที่ริมทะเลสาบนั้น ข้าไม่รู้สึกตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริง ได้โปรดบอกในสิ่งที่ข้ายังไม่รู้ด้วยเถอะนะ โอ้โห เนื่องจากคุณหนูเสียวจำไม่ได้ก็ช่างมันเถอะนะ ถ้าอย่างนั้นข้าไม่รบกวนท่านแล้ว ขอตัวไปดูหนังสือวิชาดาบก่อนนะ ในการต่อสู้กับฟางบีครั้งก่อน เธอใช้ดาบเพื่อต่อสู้กับฟางบี ในทวีปท้องฟ้านี้ผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกันสิ่งที่ต้องใช้ต่อสู้คือวิชาดาบ พวกเขาทุกคนบอกว่าจุยหลานมีความรู้ในการต่อสู้มากไม่ว่าเขาจะมีพลังแค่ไหนกันเชียว เฟิงเย่ซานวิชาดาบระดับแรก รูปแบบดวงจันทร์รวมหยินและหยาง เพื่อชีวิตและทั้งสองวิธีนี้เป็นการซ่อมแซม ดังนั้นความเท็จจริงจึงมีใจเหนือความเป็นจริง แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะชนะ ทั้งหมดนี้เกี่ยวกับอะไรนะ เมื่อดูคร่าวๆคำข้างต้นก็จำได้ทั้งหมด แต่ไม่เข้าใจเนื้อหาเลย นี่คือความลับของวิชาดาบในโลกนี้งั้นเหรอ เฮ้นี่เจ้า เฮ้นี่เจ้ายืนนิ่งมัวทำอะไรอยู่ถอยไปสิ ด้วยพลังวิญญาณระดับต่ำอย่างเจ้าจะมีหน้ามาเรียนวิชาดาบระดับสูงนี่งั้นเหรอ วิชาดาบแบ่งออกเป็นเกรด6และเกรด9เป็นไปไม่ได้เลย ที่ผู้มีระดับต่ำอย่างเจ้าจะสามารถเรียนรู้วิชาดาบชั้นสูงนี้ได้ ถอยไป โอ๊ย เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเรียนวิชาดาบนี้ให้ได้ เอ๊ะนี่มันข้าสัมผัสมัน สแกนเคล็ดลับวิชาดาบ คุณต้องการเรียนวิชาดาบในระดับแรกเฟิงเย่ซานหรือไม่ ระบบสามารถช่วยฉันเรียนรู้เคล็ดลับวิชาดาบได้โดยตรงงั้นเหรอ แน่นอน งั้นฉันเลือกใช่ กำลังดาวน์โหลดเฟิงเย่ซานระดับแรกอยู่ ฟุบ ยังไม่รีบไปอีก เจอดาบนี่หน่อยแล้วกัน การดาวน์โหลดเฟิงเย่ซานสำเร็จแล้ว มาทดสอบวิชาดาบของข้ากัน ฟลุป เพลงอวดดีนักนะ นี่เจ้าคิดจะสู้กับข้างั้นเหรอ เจ้ามันแค่ระดับหนึ่ง เพลงเพลง เอ๊ะนี่มันอะไรกัน วิชาดาบเฟิงเย่ตัด มันคือวิชาดาบเฟิงเย่ตัด มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน เฟิงเย่ตัด เฟิงเย่ซานเป็นสิ่งที่เย่เสี่ยวเอ๋อใช้งั้นเหรอ ข้ายังไม่เข้าใจในเคล็ดลับวิชาดาบนี่เลย แต่เธอสามารถเรียนรู้มันได้ทันทีเนี่ยนะ เธอเป็นอัจฉริยะงั้นเหรอ แม้แต่อัจฉริยะก็ไม่สามารถเรียนรู้ได้เร็วขนาดนี้ แน่นอนว่ามีการเคลื่อนไหวของดาบสองครั้งในการต่อสู้ของจิวหลาน แต่ข้าก็ยังชนะอยู่ดี คุณหนูเสี่ยว เจ้าเรียนรู้วิชาดาบเฟิงเย่ตัดได้ยังไงกัน การเรียนรู้ก็คือการเรียนรู้และมันมีเหตุผลมากมาย ถ้างั้นข้าไม่รบกวนแล้วให้พวกเจ้าฝึกดาบกันไปเถอะนะ ประตู เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีทหารมากมายมาที่นี่ล่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดจะเป็นทหารของคุณชายเหมิงจิงอยู่นี่ ข้าได้ยินมาว่าเมื่อคืนคุณชายเหมิงจิงอยู่จับสัตว์วิญญาณระดับสูงได้ ผลที่ตามมาคือมีหญิงสาวสวมหน้ากากมาปล้นมันไป และในตอนนี้ทุกคนในเมืองหยานก็กำลังไปฝึกวิชากันที่ซิ่วหยุนฉาง และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณชายถึงส่งผู้คุมมาตรวจสอบ ไม่คิดเลยว่าเหมิงจิงอยู่จะแค้นใจได้ขนาดนี้ สำหรับแมงมุมพิษ5ตัวเขาไม่ลังเลเลยที่จะจับกุมทุกคนทุกหนทุกแห่งไม่เว้นแต่ที่ซิ่วหยุนฉางนี่ ข้าไม่ควรอยู่ที่นี่นานๆ หากทหารเหล่านี้พบบางสิ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นอีก ข้าไปออกทางประตูหลังจะดีกว่า ในป่านอกเมืองเซี่ยวหยุนถาง นี่มันคือภาพลวงตางั้นเหรอ เอ๊ะ ฟุบ ฟิว ชุบชุบชุบ แย่แล้ว มีลูกศรเยอะเกินไปแล้ว ชึก เอ๊ะ เอ๊ะ คุณหนูเซียวข้ามาช่วยท่านแล้ว ฮะ ฉับ เว่ยตงเหรอ กลายเป็นผู้คุมคนนั้นที่มาช่วยข้าไว้งั้นเหรอ ฟึบ ดูเหมือนว่ามันจะหายไปแล้ว คุณหนูท่านได้รับบาดเจ็บ ไม่เป็นไรข้าสบายดี ชึก เอ้ย โอ้ย เว่ยตงเหอ ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ คุณชายหมิงจิงอยู่ให้ข้านำทหารมาตามหาหญิงที่สวมหน้ากากที่ซิ่วหยุนถาง แต่เมื่อข้าเห็นท่านออกมาทางประตูหลังข้าจึงตามมา แล้วข้าก็มาเจอท่านถูกซุ่มโจมตีอยู่พอดี เป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะ แต่ว่าเจ้าตามข้ามาทำไมหรอ หรือว่าเว่ยตงเหอจะรู้ว่าข้าคือผู้หญิงที่สวมหน้ากากเมื่อคืนนี้ เขาจึงมาเพื่อสอบถามข้า คุณหนู ข้าลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าองครักษ์แล้ววันนี้ คือวันสุดท้ายที่ข้าจะทำงานหน้าที่นี้แล้ว ฝึก ข้าสาบานและสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อคุณหนู และหวังว่าจะได้ดูแลคุณหนูในอนาคต วันนั้นที่บ้านของข้า ข้าแค่พูดเล่นๆเองนะ อย่าสนใจเลย เว่ยตงเหอ เจ้าคิดดีแล้วงั้นเหรอ ถ้าเจ้าติดตามข้า ข้าจะไม่ปฏิบัติกับเจ้าแบบเลวร้าย แต่ถ้าเจ้าหักหลังข้าแล้วก็ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ๆ ข้าคิดมาดีแล้ว และจะไม่มีวันทรยศต่อคุณหนู ข้าสัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย เว่ยตงโหคนนี้เป็นคนที่รักษาสัญญามาก ถึงขนาดลาออกจากตำแหน่งเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับข้า ถ้าเป็นแบบนี้ข้าก็ไม่สามารถทำให้เขาเสียใจได้จริงไหม ลุกขึ้นเถอะนะ ต่อจากนี้ไปเจ้ามาติดตามข้า ขอบคุณคุณหนู การซุ่มโจมตีแล้วยิงธนูพร้อมกันมากมายขนาดนี้แสดงว่าเป็นการวางแผนมาเป็นอย่างดี ใครกันที่พยายามจะฆ่าข้า หมิงจิงอยู่งั้นเหรอ คุณหนู ท่านไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า ทำไมถึงถูกซุ่มโจมตีแบบนี้ได้ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าเว่ยเติงเหอจะไม่รู้เรื่องนี้ หมายความว่าไม่เกี่ยวกับหมิงจิงอยู่งั้นสิ หรือว่าอาจจะเป็นหมิงจิงอยู่ แต่เขาไม่ได้บอกเว่ยตงเหอ เฮ้ย เจ้าช่วยไปตรวจสอบให้ข้าทีว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนทำ หลังจากเสร็จเรื่องแล้วไปหาข้าที่บ้านนะ รับทราบครับ คุณหนู แล้วอาการบาดเจ็บของท่านล่ะ แผลเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอก เจ้าแค่ทำตามที่ข้าบอกก็พอ คุณหนูข้าเป็นห่วงท่านจริงๆนะ ดูแลสุขภาพด้วย ห้องของเสี่ยวเอ๋อ โชคดีนะที่ข้าเปลี่ยนเสื้อคลุมจากในระบบ ไม่เช่นนั้นถ้าทุกคนเห็นว่าข้าได้รับบาดเจ็บพวกเขาต้องตกใจมากแน่ๆ อุ๊ย อย่าให้ข้ารู้นะว่าใครที่แอบซุ่มทำร้ายข้าด้วยลูกศรลับ ข้าไม่ปล่อยมันไว้แน่ คุณหนูเสี่ยวกลับมาแล้วเหรอ ใครน่ะ